สบายดีชาวติ๊กต็อกเฮา จากทีมงานดีไอวายเนาะ ซ่อมตู้ซักผ้า มื้อนี้สิมาวิเคราะห์สวิตช์ตั้งเวลาของมันนะ มีปัญหา นี่คือนัมเบอร์ของมันเนาะ ถ้าว่ามันเสียเฮาซื้อโลด ถ้าเฮาบ่แม่นช่าง แนะนำทั่วไป บ่แม่นช่าง เฮาฮู้จักว่า โอ้ ช่างนี่เพิ่นว่าตัวนี้มันเสีย เคยเห็นในติ๊กต็อก เฮาก็เบิ่งนัมเบอร์อยู่นี่ ไขออกมามันเป็นชุดดอก ซื้อมาสุบเองก็ได้เนาะ บ่จำเป็นเพิ่งช่างก็ได้ ซื้อมาสุบเองเลยนี่ มันเป็นแจ็คแบบนี้ ว่าแต่ยี่ห้อตัวนี้แม่นมันเข้ากันแล้ว มันสิมีชุดแจ็คของมันนะ มาเว้าตัวมันเสีย แต่ว่าช่างซ่อม ระบบโครงสร้างทางในของมัน มันสิมีลานมันเนาะ แต่ว่าบ่แม่นช่างหรือว่ามือใหม่ห้ามไปไขเด้อ ขอโทษนำอาจารย์ที่ว่าเชี่ยวชาญเนาะ เอาข้อมูลมาเผยแพร่บางอย่าง แต่ว่าจากประสบการณ์นะ อันนี้คือลานมันเนาะ ลานมัน ตัวนี้เนี่ย ตัวมันสลับซ้ายสลับขวา ที่ว่ามันทำงาน เวลาเฮาตั้งไทมเมอร์ปุ๊บ อันนี้บ่ได้สุบไฟเด้อ สาธิตให้เบิ่งซื่อๆ ตู้ซักผ้า LG นี่เวลามันทำงานมันสิเป็นแบบนี้ นี่มันสิสลับกันแนวนี้ แต่มันสิบ่ไวปานนี้เนาะ มันสิช้าๆ รอบของมัน แล้วแต่การตั้งนาทีของเฮาเนาะ เวลามัน อันนี้จากประสบการณ์ที่เห็นหลายๆ หน่วยก็เป็นแบบนี้ ถ้าว่าบ่แม่นช่าง เฮาแนะนำให้ซื้อเลย ใส่มาเป็นชุด ไปซื้ออยู่ห้างเขาจำหน่ายเนาะ ถ้าเป็นช่างก็บ่ช่างว่าแหละ ถ้าว่าเป็นคนบ้านคนเรือนเฮาสงสัยคือเราแนะนำ ก็ไปซื้อมาก็เบิ่งยี่ห้อมันเด้ ยี่ห้อมัน มันเขียนหยัง LG นี่เลขของมัน DXT-35SF/201 นะ มันกินไฟเท่าใดมันก็บอกอยู่นี่หมด 6 อำแปร์ 3 อำแปร์ 125 ว่าซั่นดอกเนาะ มีข้อมูลดีๆ ก็สิมาให้ชาวติ๊กต็อกเฮาฮู้นำกัน เฮ็ดเป็นแฟ้มเป็นเครื่องเนาะ เอาไปนำใช้เบิ่ง ถ้ามันได้ประโยชน์ก็คอมเมนต์ กดหัวใจให้เนาะ ใจเด้อ ที่ติดตาม มีเท่านี้แหละ สาธิตเรื่องสวิตช์ตั้งเวลา